ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาจาก คณะที่มานะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ผมก็ชื่อนายอาโดะชื่อมือนะครับ ถ้าเป็นชื่ออิสลามก็ชื่อบิลา ก็สมัยก่อนเนี่ยผมก็ เหมือนกับเด็กๆที่อยู่ข้างหน้าของพวกเรานะครับแต่ก่อนผมก็อยู่ อยู่เหมือนกับเด็กพวกนี้นะครับ เล็กๆอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ ก็ได้ จบแล้วนะครับ เพิ่งจบไปไม่กี่เดือนนี่เองครับ ก็ประมาณสักเดือนมกราคมวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ จะลงไปรับปริญญาที่จังหวัดยะลานะครับ ครับผม
ก็จบการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ และก็กำลังจะรอรับปริญญา ระหว่างรอรับปริญญานี่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับทำงานอยู่ที่นี่อาโดเชอมือนะครับ ชื่อบ้านเรายังไม่มีชื่อนี้เลย ชื่อบางคนซ้ำกันเอาชื่อนี้ไปได้สงวนลิขสิทธิ์ไหม
เอาไม่ครับไป
อ่าไม่สงวนลิขสิทธิ์นะใครมีลูกมีหลานเอาไปตั้งเป็นชื่อหลังอย่างนี้ได้เลยนะครับอ่าบ้านแถวกรุงเทพแถวประเทศไทยเนี่ยชื่อซ้ำกันบ่อยเหลือเกินนะเอาชื่อนี้ไปเป็นชนเผ่าอาขานะครับอาขาบ้านเรารู้จักกันว่าอีโก้โฆษณาที่โด่งดังของอาขาก็คือกาแฟใช่ไหม กาแฟที่เดินไม่ไหวแล้วก็แบกแบกคนบนหลังอาขานั่นก็คือเป็นชุดของชนเผ่าที่เป็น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 ผู้หญิงนะครับเอ่ออีกท่านหนึ่งครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มาเยี่ยมเยียนน้องๆนะครับ ที่ศูนย์วัดห้วยนะครับ ผมชื่อ ยาแหลมนะครับนี่สำเนานะครับ ถ้าชื่อมุสลิมก็ชื่ออุซัยฟะห์นะครับ ก็ ผมอยู่ปันสานะครับ ผมอยู่ปันสาสองปีแล้วก็ไปเรียนที่ใต้ที่นราธิวาสที่ที่ตากใบนะครับจากนั้นก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับ จบพร้อมๆกับปีล้านนะครับ ก็ จะลงไปรับปริญญาก็วันที่ ยี่สิบหก มกรานี้นะครับ ผมนี่เป็นเผ่าอาขานะครับ เพราะว่าปัจจุบัน ที่มีก็อาขาเยอะกว่า ผมอยู่บนดอย
เป็นชาวเขาเนี่ยไม่ต้องถามไม่ต้องบอกอยู่บนดอยอยู่แล้วนะครับอยู่บนดอยสูงห่างจากนี้ไปไม่ไม่กี่กิโลนะครับก็เป็นชื่อยาแหลมอมอนะครับไปเรียนที่เอ่อเรียนที่ศูนย์ใกล้ใกล้ใกล้ห่างจากนี้ไปห้าสี่ห้ากิโลแล้วก็ไปต่อที่ตากตากใบตากใบไม่ใช่ที่ไปร่วมนั้นไม่ใช่นะครับที่เห็นหน้าถ้าเป็นไปเห็นว่าพูดไทยไม่ชัดไปร่วมนั้นไม่ใช่นะครับเนื่องจากว่าคนแถวนั้นพูดไทยไม่ชัดคนทางนี้ไปก็พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดบางทีเจ้าหน้าที่ก็สับสนได้นะครับก็อันนี้เรียนจบมานี้ก็พูดภาษาไทยได้มาพอสมควรแล้วนะครับชัดอยู่พอระดับหนึ่งแต่ว่าพูดมลายูก็ชัดระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จบรุ่นเดียวกันจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน อีกคนหนึ่งหายไปไหนเอ่ย ความจริงผู้ชายมีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นเผ่ามงนะครับเผ่ามงเนี่ยตัวจะเล็กนะครับตัวประมาณนี้ได้แต่ว่าให้เฝ้าศูนย์อยู่ที่เชียงของไม่ได้มาให้เฝ้าอยู่ที่โน่นเพราะว่าที่ศูนย์เชียงของนั้นเป็นเผ่ามงเยอะส่วนโซนทางนี้เนี่ยอาขาเยอะนะครับ ยังไงเอ่ยคุยที่นั่นอ้าวอีกหนึ่งคนจะคุยที่นั่น อยากรวมกับเด็กแต่ถ้าเขาหาว่าจะอยู่ประถม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะชื่อหมีเซยแซ่ยุ่งนะคะ หรือว่าชื่อฮาริมะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะ เพิ่งจบปีนี้จบครุศาสตร์เอกปฐมวัยจากมหาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ พอจบแล้วก็เลยอยากจะกลับมาตอบแทนบุญคุณว่างั้นนะคะ ก็มาช่วยเหลือเด็กๆที่นี่มาสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนศรีวิไลวิทยาเนี่ยค่ะ ที่ข้างหลังของมัสยิดเนี่ยค่ะ ก็เป็นเผ่าอาคาค่ะ บ้านจริงๆก็จะอยู่ตรงใกล้ๆดอยวาวีค่ะ ฝั่งนี้ก็ประมาณจากนี้ก็ประมาณสามสิบกิโลค่ะ ไม่ไกล
ก็เป็นมุสลิมะนะครับเรียนจบจาก ภูเก็ตนะครับภูเก็ตนี่อาจจะพูดใต้ได้หรือเปล่ามันยังไม่ถามดูนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเคยเรียนที่อิสลายะยะลานะครับของดรยิฮัดนะครับระดับม.ปลายที่นั่น แล้วก็ไปต่อที่ ราชภัฏภูเก็ตกำลังจบมาใหม่เหมือนกันโรงเรียนที่นี่ก็เพิ่งเปิดใหม่ปีนี้คนก็จบมา มาใหม่เหมือนกันดังนั้นโรงเรียนที่ที่เกิดข้างหลังนี้ก็เพื่อจะรองรับเด็กที่นี่นะแต่ก่อนเด็กที่นี่ก็ไปเรียนข้างนอกปัจจุบันก็เรียนข้างในนี้ได้แล้วก็เด็กที่จบมหาลัยมาแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาสอนที่นี่ได้มีงานรองรับไม่ต้องไปเตะฝุ่นให้เมื่อยแข้งเมื่อยขานะครับ